ระเทพวชิรวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา พระเดชพระคุณพระวิเทศรัตนาภรณ์ ประธานอำนวยการวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี พระครูสิริสิทธิวิเทศ รองประธานอำนวยการวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี และเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปครับ ขอเจริญพรญาติโยมลูกศิษย์ของหลวงตาผู้มีบุญทุกๆท่านนะ วันนี้อาตมาภาพพระมหาดรสมบัติอินทปัญโย ซึ่งเป็นรองเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกา แล้วก็เจ้าวาดวัดพระธรรมกายออริกอน ซึ่งก็ได้รับการนิมนต์จากอาจารย์สุริยาว่าเนื่องด้วยท่านตื้นตันมากไม่สามารถที่จะกล่าวอะไรได้ในพิธีกรรม เพราะว่าเดี๋ยวจะสั่นเครือไปก่อน ก็เลยนิมนต์ให้อาตมาได้แสดงสังเวคกถาแทน ซึ่งในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่อาตมานั้นได้ตั้งใจว่าจะเดินทางมากราบหลวงตา
รู้สึกแบตเตอรี่จะหมด
ตั้งแต่
เปลี่ยนให้หน่อย
หลวงตาป่วยแล้วนะ ช่วงนั้นก็ไปงานที่วัดมงคลรัตนารามฟอร์ดวัตบีช
อันนี้ไม่ดัง ก็ไม่ดัง
ซึ่งก็ได้ทราบข่าวก็เลยตั้งใจว่าจะเดินทางมา แต่เนื่องด้วยสถานการณ์บางอย่างก็มาไม่ทันที่หลวงตายังมีชีวิตอยู่นะ ก็มาทันในวันถัดมา ก็เลยได้มีโอกาสได้มานำสวดพระอภิธรรม แล้วก็ได้แสดงสังเวคกถาด้วย ในส่วนที่ตัวอาตมาเองนั้นก็ได้ทราบกิตติศัพท์นะของพระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิรรังสี หรือว่าหลวงตาชีของพวกเรานั้นมาตลอดตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยแล้ว ได้ทราบกิตติศัพท์ต่างๆ ในความเมตตาของท่านในคุณธรรมของท่านตลอดมา แต่ก็เมื่อมาเดินทางมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้มีโอกาสสนองงานการคณะสงฆ์ แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อสองปีที่แล้วก็มีการจัดงานร้อยปีหลวงตาชีดีทุกอย่าง ซึ่งเป็นโอกาสที่ได้มากราบหลวงตาด้วยตนเอง ด้วยความเมตตาที่หลวงตาได้ให้นั้นได้สัมผัส จากที่ได้ยินได้ฟังมาจนมาถึงวันที่ได้เข้ากราบหลวงตาแล้วเนี่ย ได้ทราบถึงความเมตตาของท่านอย่างเปี่ยมล้น นั่นคือความรู้สึกที่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง แล้วก็ได้มาช่วยกันจัดงานร่วมงานกับอาจารย์พระครูสิริสิทธิวิเทศ พระเดชพระคุณพระวิเทศรัตนาภรณ์ ในการที่จะต้อนรับคณะสงฆ์ที่จะเดินทางมาร่วมประชุมสมัชชา แล้วก็มาร่วมงานในวาระอายุวัฒนมงคลร้อยปีของหลวงตา ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของคณะสงฆ์ที่ ดูแลต้อนรับ แล้วก็คณะญาติโยมที่ตั้งใจที่จะจัดงานให้กับหลวงตา จัดออกมาอย่างสมเกียรติ แล้วก็ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นที่ปลื้มปิตินะ หลวงตาได้เห็นพระมากๆนะ จำนวน สามร้อย กว่ารูป แล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมงานกัน โดยเฉพาะตอนตักบาตร หลวงตาก็ได้ บิณฑบาตด้วยตัวท่านเอง นั่นคือภาพที่พวกเราได้เห็นในช่วงเวลานั้น ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมาก อาตมาได้มีโอกาสได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนขับดันให้งานผ่านไป ก็หลายๆท่านที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ร่วมงานกัน ก็มีความปลื้มปิติที่ได้มามีส่วนร่วมในการจัดงานให้หลวงตา แล้วก็เมื่อหลวงตาสิ้นไปแล้ว ในวันนี้ก็ได้ได้มีโอกาสได้มากล่าวสังเวคกถา ในสิ่งที่ เราได้เห็นได้สัมผัสด้วยตัวของเราเองนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญเป็นอย่างยิ่ง ที่เราได้มีหลวงตาเป็นครูบาอาจารย์ ซึ่งหลวงตานั้นถ้าในพระพุทธศาสนาเรียกว่าพระมหาเถระผู้รัตตัญญูนะ รัตตัญญูก็คือแปลว่าผู้รู้ราตรีนาน ก็คือหมายหมายความว่า อยู่มานานรู้กาลละนานแล้วก็มีอายุยืนนะ เมื่อมีอายุยืนแล้วเนี่ยก็จะผ่านคืนวัน จนมีความรู้ความสามารถ ในเหตุการณ์ต่างๆ เรียกว่า สามารถที่จะตกผลึกจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น นำมาสั่งสอนศิษย์นะ ท่านได้รู้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ถ่องแท้นะ สามารถที่จะให้คำแนะนำในการถ่ายทอดความรู้ให้อย่างดีเยี่ยมนะ ซึ่งเหมือนกับพระมหาเถระในอดีต มีรูปหนึ่งที่ได้รับเอตทัคคะในเรื่องของรัตตัญญู คือมีอายุยืนแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าใคร นั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งในปัจจุบันนั้นเราก็ มีหลวงตา เรียกคุณหลวงตา เป็นเรียกว่าเป็นทิฏฐานธุรกิจ เป็นทิฏฐานุคติ เป็นแบบอย่างที่ดีงามที่ให้ลูกศิษย์ลูกหานั้นได้มีโอกาส ได้ปฏิบัติตาม แล้วก็ได้ฟังในสิ่งที่ หลวงตาได้สั่งสอน วันนี้จึงได้นำคุณธรรมเจ็ดอย่างของหลวงตามาฝากทุกท่านจากการที่ได้สัมผัสด้วยตนเอง แล้วก็ได้ยินที่ลูกศิษย์ลูกหาได้กล่าวถึง แล้วก็ได้อ่านหนังสือของหลวงตา ได้เห็นถึงคุณธรรมเจ็ดประการนั้น ข้อที่หนึ่งก็คือ หลวงตามีเมตตากรุณานะมีความเอื้อเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะ ให้คำปรึกษาด้วยความเข้าใจไม่แบ่งแยก ใครมากราบหลวงตา แม้แต่ฝรั่งก็มีความอบอุ่นใจที่ได้เจอหลวงตา ได้คุยกับหลวงตา แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำบุญกับหลวงตา สอง ความสมถะและความเรียบง่ายนะ ท่านดำรงชีวิตอย่างพอเพียงไม่ยึดติดวัตถุเป็นแบบอย่างแห่งการสละกิเลส ซึ่งท่านไม่ได้มีอะไรที่เป็นของหรูหราไม่เป็นของส่วนตัว ก็คือเมื่อรับมาก็บริจาคก็คือแบ่งปันไปหรือว่าถวายเป็นของส่วนกลางเป็นของวัดให้คณะสงฆ์ให้วัดได้ใช้ให้ญาติโยมได้ใช้ในสิ่งนี้ก็คือความสมถะและก็เรียบง่ายของหลวงตาที่ทุกคนได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้ว คุณธรรมข้อที่สามคือมีความขันติคือความอดทนหลวงตามีความอดทนต่อความยากลำบากนะก็คือตอนมาที่อเมริกาใหม่ๆนี่ก็ไม่มีวัดไม่มีสถานที่ที่จะอยู่แบบสัปปายะแต่หลวงตาก็ได้อดทนในการที่จะอยู่แล้วก็สร้างวัดจนวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีของเราได้สำเร็จแล้วก็ขยายไปวัดต่างๆเช่นวัดป่าสันติธรรมวัดป่าธรรมรัตน์เป็นต้นก็ทำให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่หลวงตาได้อดทนแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เมื่อมีความเห็นต่างอะไรก็ตามนะหรือว่ามีปัญหาที่ผู้คนทั้งหลายนะทำให้เกิดขึ้นหรือว่ามาปรึกษาหลวงตาก็มีความอดทนที่จะรับฟังและก็ที่จะแนะนำแก้ไขให้นี่คือความขันติอดทนของหลวงตาคุณธรรมข้อที่สี่ก็คือหลวงตามีสติและปัญญา แล้วก็เน้นการเจริญสติในชีวิตประจำวันสอนให้เข้าใจเหตุเข้าใจผลตามหลักของพุทธธรรมพุทธศาสนาท่านย่อยคำสอนมาให้ปฏิบัติแบบง่ายๆนะถ้าพูดในทางปฏิบัติก็เรียกว่าเหมือนเคี้ยวป้อนนะก็คือเหมือนเราเลี้ยงลูกนกอ่ะถ้าเกิดว่าให้กินข้าวสารไปเลยเนี่ยก็ลูกนกก็จะกลืนไม่ไหวคนเลี้ยงก็จะต้องเคี้ยวให้ก่อนแล้วค่อยป้อนนะนะหรือว่าแม่เลี้ยงลูกสมัยก่อนนี่ก็ก็จะเคี้ยวข้าวให้ก่อนแล้วก็ให้ลูกได้ทานนะหลวงตาท่านแยกแยะธรรมะเป็นก็เรียกว่าให้เข้าใจง่ายแล้วก็นำมาสอนให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้ปฏิบัติตามได้โดยสะดวกแล้วก็คุณธรรมข้อที่ห้าก็คือความเสียสละเพื่อส่วนรวมนะอุทิศตนเพื่อพระศาสนาและก็ชุมชนไทยในต่างแดนอย่างต่อเนื่องหลวงตาไม่ใช่ดูแลเฉพาะวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีวัดป่าสันติธรรมหรือว่าวัดป่าธรรมรัตน์เท่านั้นแต่ว่าดูแลทุกๆวัดไปไหนมาไหนไปประชุมสมัชชาที่ไหนก็ได้ไปเยี่ยมเยียนวัดต่างๆที่อยู่ในโซนนั้นๆแล้วก็ได้ไปทำบุญไปร่วมค่าน้ำค่าไฟต่างๆเพื่อที่จะให้กำลังใจกับพระธรรมทูตที่อยู่ตามถิ่นต่างๆคุณธรรมข้อที่หกก็คือความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะพูดจริงทำจริงยึดหลักธรรมเป็นที่ตั้งนะก็คือคำพูดของหลวงตานั้นเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคำที่ชัดเจนแล้วก็เป็นคำที่มั่นคงนะซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอย่างแท้จริงและคุณธรรมข้อที่เจ็ด ความเป็นครูทางจิตใจนะก็คือหลวงตาได้ถ่ายทอดธรรมะให้เข้าใจง่ายนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบแล้วก็ทุกท่านที่ได้ อยู่กับหลวงตาก็ได้สัมผัสด้วยตัวท่านเองแล้ว ซึ่งตัวอาตมาเองนั้นก็มารุ่นหลังแล้วก็ได้เห็นถึงปฏิปทานี้หลวงตาได้ก่อตั้งสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริการ่วมกับพระมหาเถระในรุ่นเดียวกันจนทำให้มีวัดเป็นปึกแผ่นตอนนี้ก็มีวัดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวัดในสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาของเรา แล้วก็มีพระธรรมทูตถึงหกร้อยรูปนะที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิรวิเทศ เป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ คณะพระธรรมทูตทั้งหลายก็ได้มีโอกาสได้ สิ่งเหล่านี้ที่หลวงตาและพระมหาเถระในยุคนั้นได้สร้างเอาไว้จนทำให้เราเผยแผ่พุทธศาสนาขยายกว้างไกลไปทุกรัฐที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นกำลังใจให้กับชาวไทยและก็ชาวพุทธในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นนะต่อจากนี้ให้พวกเรานะได้กำหนดไว้ว่านะแม้สรีระของหลวงตานั้นไม่ได้อยู่ปรากฏให้เราเห็นในโลกนี้อีกแล้วนะแต่คุณธรรมความดีงามและคำสอน ของท่านนั้นก็ยัง สถิตมั่นอยู่ในดวงใจของลูกศิษย์ทุกคนนะไม่ได้เลือนหายไปไหนตราบนานเท่านานก็คืออยู่ไปตลอดกาล ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณพระมหาเถระ พระเถรานุเถระนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ผู้เป็นประธานสงฆ์ณสถานที่แห่งนี้ และอนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์พระธรรมทูตทุกๆรูปอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมในคืนนี้ ขออานุภาพแห่งบุญบารมีที่สั่งสมตลอดมาจงเป็นพระปัจจัยให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนานมีสมบัติบังเกิดขึ้นมากมายปัญญาสว่างใสสว่างไสวเข้าถึงพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันตราบวันเข้าพระนิพพานเทอญ ขอเจริญพร